มาครับ มาจะพามาลับมีด มีหมู่ถามว่า ลับให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใด แบบให้ลับให้เบิ่งเต็มๆเลยนะ มาวันนี้จะลับให้เบิ่งแบบจบเลย นี่ครับผมใส่นี่ หินละเอียด 600 เห็นตัวนี้ เอาแทงข้างนี่ก่อนเด้อ การลับ แทงข้างสองข้างนี่ จั่งซี้ เอาถูจั่งซี้ไปก่อน เห็นบ่ ถูจั่งซี้ นี่ ให้จั่งถูเดือยหน่อยนึง กลับมา ถูแบบนี้ เดือยตัวเนี้ยมันจั่งบ่หาย เฮาพยายามลับปีกหลายๆ ปีกตัวเนี้ยมันจะได้บ่สูงกว่าเดือย มันจะได้กรีดง่ายแค่นั้น เดือยยาวยังไอ้ลบเดือยได้เด้ มันปีกยาวนี่ โอ้ย ลบยาก มันก็มันลูบเบิ่งสิ เห็นบ่ เป็นขุย เป็นเกสรมันโผล่แล้วก็มาลบหลัง นี่ หลังมีเขาวางสิ ถ้าเทียบนี่ ให้ขนานกัน ห้ามกดแบบนี้ ห้าม ดูสิเลย นี่ รับสิ ผมใส่เดือยแหลม มันสิลับบ่คือเดือยทู่นะครับ เดือยทู่สิลับหลังตัวนี้นำ อันนี้ผมบ่ลับ นี่ ลับสิเลยนี่ เดือยทู่ก็เดือยแหลม ลับคนละอย่าง เดือยทู่ก็ต้องถูเดือยนำ ผมจะบ่ค่อยถูเดือยครับ เดือยแหลม เพราะงั้นเดือยมันสิหักง่าย นี่ ถูแค่นี้พอ เดือยแหลมมันเกี่ยวอยู่แล้วครับ เดือยมันแหลมนะ มันดูดหน้ายางดีๆดอก แต่คนกรีดแต่เดือยทู่ๆมากรีดนี่เว้ย กรีดไปบ่เป็นแล้ว มันดูดหน้ายางเนาะ อันเดือยทู่มัน ยามกรีดมันมื่นช่วยๆ นี่เบิ่ง ดูสิ นี่ นั่นแหละ ลับปกตินะครับนี่ ถูตรงๆสิเลย นี่ แล้วก็ลงหินละเอียดไปนี่ เห็นบ่ หินละเอียดก็ลงคือกัน ครับ ถูไปสิ คือกัน นี่ ถูปีกหลายๆ มันจะคมๆ นะ กรีดมันจะกรีดง่าย ลูบทุกครั้ง ลูบเบิ่งทุกครั้ง นี่ มันก็จุ่มน้ำ ลูบเบิ่งไอ้เกสรเหล็ก ขุยเหล็ก มันพยายามลบออกให้หมด เนี่ย หินละเอียดเนี่ย ลบมันออกแล้ว นี่ก็ได้คม คมนาน มันก็มาลูบเบิ่ง เห็นบ่ มันจะเรียบ มันลูบทั้งหน้าไปเลย เห็นบ่ มีอีกหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งลบอีก นี่ครับ ถูไม่ได้ยากหรอก ผมลับเทื่อเดียวเด้ ยามคืนบ่เคยลับอีกเทื่อเด้ จบเลย กรีดจนจบป่าพุ้นแหละ นี่ แล้วก็มาลูบเบิ่งสิ เห็นบ่ อีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลบออก ค่อยๆ ถู ค่อยไล่ มาลูบเบิ่ง เห็นบ่ เรียบแล้ว แล้วมีผ้า เอาผ้ามาลูบอีกทีหนึ่ง เฮ็ดให้มันดี ผ้ามาถู ผ้ามาถูลบ ถูสิ นี่ ลูบนี่ จับนี่ ลูบสิ เห็นปะ มันจะลื่นเลย นี่ นี่ จะดูดเล็บเขานี่ ดูดตึ๊บตึ๊บนี่คมแล้ว มีดลับบ่ยากนะครับนี่ เบิ่งเดือย สวยงามครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง